ส่วนเรื่องของรถยนต์นะคะกลับมาเอาใจหนุ่มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเชื่อหรือไม่ว่ายอดที่เป็นการผลิตนะคะแล้วก็ยอดขายรถยนต์ในเดือนพฤษภาคมนั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะถ้าดูตัวเลขแล้วจะพบว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะนี่เฉพาะในเดือนพฤษภาคมแต่ถ้านับตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้นยอดขายรถยนต์ยังคงปรับตัวลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทนะคะได้เปิดเผยยอดขายรถยนต์ภายในประเทศทั้งระบบนะคะในเดือนพฤษภาคมปีนี้ค่ะล่าสุดนั้นอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสิบเก้า คันนะคะเพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับยอดขายรถยนต์ทั้งระบบในเดือนเมษายนที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คันซึ่งยอดขายรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ก็มาจากเศรษฐกิจในประเทศที่ค่อยๆฟื้นตัวจากการลงทุนและการกระตุ้นของภาครัฐค่ะส่วนยอดขายทั้งระบบนะคะใน ห้า เดือนก็ยังหดตัวค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวอยู่ที่ สามแสนสองพันห้าร้อย คันโดยประมาณขณะที่ยอดการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปนะคะก็คือส่งรถเป็นคันๆไปเลยเนี่ยในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย คันค่ะเพิ่มขึ้นเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวส่วนใหญ่นะคะก็มาจากรถ พี พี วี นะคะหรือว่าที่เราคุ้นเคยพวกกระบะดัดแปลงทั้งหลายขณะที่ ห้า เดือนแรกของปีนี้นะคะถ้านับย้อนไปเนี่ยตลอด ห้า เดือนการส่งออกรถยนต์เป็นคันๆนั้นกลับลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คันนะคะสาเหตุหลักก็มาจากในช่วง สี่ เดือนแรกนะคะยอดขายหดตัวลงไปนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการกระเตื้องขึ้นนะคะของยอดขายรถยนต์สะท้อนภาพของเศรษฐกิจและก็ความเชื่อมั่นของคนนะคะแต่ว่ารถยนต์ พี พี วี ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะดังนั้นก็สามารถอนุมานได้ส่วนหนึ่งว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นก็น่ามาจากการลงทุนในภาคของเอกชนที่จะทำธุรกิจหรือว่าค้าขายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ